กันมา ใครเจ้ามาทางนี้ มาเจ้า มาทางนี้ใครเจ้าจริงก็มาทางนี้ มาแล้ว Fantastic is what you find. Just come along with me. I'll make you feel so complete, like you are meant to be.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราแจ๋วค่ะ
แจ๋วค่ะเอาแจ๋ววันนี้นะคะ ผ่านพ้นคืนวันลอยกระทงมาแล้ว หลายคนก็ไปลอยเป็นคู่เป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเป็นเดียวก็ว่ากันไปไปลอยที่ไหนและประทับใจ
ค่ะ
ส่งมาบอกเรา 4838888 ค่ะ ควันหลงวันลอยกระทงค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ Facebook ค่ะ www.facebook.com/jaewtv3 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อกันได้สะดวกสบายดีค่ะ
ค่ะ
ข่าวแรกวันนี้พาไปวัดใครกำลังหาที่จะไปปฏิบัติธรรมหรือว่าไปวิปัสสนานะคะ
ค่ะ เออ
พระนครศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางสำหรับการไปนั่งวิปัสสนาค่ะ ที่บอกอย่างนี้เพราะคุณสมาพรได้ไปมาแล้ว เดี๋ยวต้องถามเธอตอนหลังว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
สถานที่แห่งนี้คือวัดมเหยงค่ะ ดูจากสภาพทั่วไปก็เป็นโบราณสถานที่มีสิ่งก่อสร้างปรักหักพัง คล้ายกับวัดพระรามแล้วก็วัดราชบูรณะในเกาะเมืองนี่เองนะคะ สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือเจ้าสามพระยาค่ะ สร้างขึ้นในปี 1981 พุทธศักราชนะคะ แล้วก็ได้รับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเมื่อปีพุทธศักราช 2252 ค่ะ แต่ระหว่างนั้นก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักขึ้นนอกกำแพงวัด คือขณะบูรณะปฏิสังขรณ์ก็มีพระตำหนักสร้างขึ้น เพื่อประทับทอดพระเนตรการปฏิสังขรณ์กินเวลาถึง 3 ปีเศษนะคะ เมื่อเสร็จสมบูรณ์ก็มีการฉลองเป็นการใหญ่ถึง 7 วันด้วยกันค่ะ ตามพงศาวดารกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยานะคะ ในครั้งพุทธศักราช 2112 พระเจ้ากรุงหงสาวดีก็ได้ตั้งทัพหลวงบัญชาการอยู่ณวัดมเหยงแห่งนี้ด้วยค่ะ โดยใช้ระยะเวลาในการปิดล้อมกรุงนานถึง 9 เดือนด้วยกัน ร่องรอยแห่งความยิ่งใหญ่ถ้าเราจะเห็นตรงจุดนี้เขาเรียกว่าฉนวนค่ะ หรือทางเดินที่มีกำแพงตั้งอยู่ทั้งสองข้าง เชื่อมระหว่างซุ้มประตูทางเข้าแล้วก็พระอุโบสถนะคะ เขาบอกว่าเป็นทางเดินสำหรับพระมหากษัตริย์ หรือเจ้านายชั้นสูงเสด็จเข้าออก โดยกรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างที่บอกปัจจุบันวัดมเหยงเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ด้วยนะคะ อยู่นอกโบราณสถาน และเปิดเป็นที่ฝึกอบรมวิปัสสนาค่ะ โดยมีพระครูเกษมธรรมทัตเจ้าอาวาสทรงเมตตาให้การอบรมวิปัสสนากับบุคคลทั่วไปนะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถไป นั่งวิปัสสนาไปปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ค่ะ ส่วนใครอยากจะไปเข้าชมโบราณสถานที่วัดมเหยงนะคะ ค่าเข้าชมนักท่องเที่ยวคนละ 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้เบอร์ไว้เลยนะคะสำนักงานของวัดมเหยง 035 881 601 ต้องถามคุณสมาพรเพราะว่าไปปฏิบัติธรรมที่วัดมเหยงมาแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ คือบริเวณที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นภาพเนี่ยจะเป็นบริเวณของวัดนะคะที่อยู่ด้านนอกแล้วก็ปลักหักพังแล้ว แต่ว่าสำหรับสำนักที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเข้าไปทางด้านในนะคะ จะเป็นลานแบบโอ้โหกว้างๆเลย มีต้นไม้มีหน้าถ้ำมีสระน้ำนะคะ แล้วก็สามารถนั่งวิปัสสนากันได้ ใครจะไปวิปัสสนาก็จะมีแบบระยะสั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วแต่เราเลยแต่ว่าใครจะไปสมมติว่าคุณจะไปบวชวันนี้ก่อนเที่ยงต้องงดรับประทานอาหารเพื่อจะได้เข้าบวชได้ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วก็ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ สะดวกสบายดีก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถไปฝึกปฏิบัติจิตใจของเราให้สงบนิ่ง ให้เห็นให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ
เราดูสงบ
อนุโมทนาสาธุ
แต่ว่ามีโปรแกรมแล้วนะครั้งต่อ
เขาก็เอาบุญ
ใช่ค่ะ
ไปของเขาเนี่ยต้นเดือนธันวา
ช่วง ค่ะ
อยากจะไปด้วยไหมไปด้วยดีกว่า
อยากไปสิไปไหน
สวยมากค่ะ
เอาเบอร์โทรวัดหน่อยได้ไหมคะ
จะไปพร้อมกันเลยเหรอหรือเปล่า
ให้อีกทีนะคะ
ค่ะ
035881601 ค่ะ วัดมเหยง
ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะเผื่อใครที่ฟังคุณสมาพรและอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะ